เขาได้ไอเดียทำธุรกิจใหม่จากการเข้ามาทำบุญในวัดแห่งหนึ่ง เขาเรียกเพื่อนมาอีก 2 คนเพื่อที่จะอธิบาย Business Model ที่ดำเนินการต่อเนื่องมากว่า 2,000 ปีให้ฟัง วินเริ่มอธิบายว่าประเทศไทยมีประมาณ 40,000 กว่าวัด รายได้หมุนเวียนน่าจะหลายพันล้านบาท แต่จากการหาข้อมูลเชิงลึกกลับไม่พบว่าแต่ละวัดมีรายได้เท่าไหร่กันแน่ ไม่มีการตรวจสอบว่ารายได้มาจากอะไร ใช้อะไรไปบ้าง ยิ่งพวกดอกไม้ธูปเทียนน้ำมันตะเกียงและอื่นๆ ต้นทุนน้อยแต่รายได้แล้วแต่จิตศรัทธาประเมินค่าไม่ได้ และอย่างที่ทุกคนคิด พวกเขากำลังวางแผนจะทำวัดกัน ไม่ใช่ทำวัดสวดมนต์นะ คือการทำวัดที่ไม่มีอะไร ให้กลายเป็นวัดที่รุ่งเรือง ส่วนพวกเขาก็เป็นกรรมการบริหารวัดจัดการบัญชี คิดอีเวนต์ บูรณะวัด สร้างศาลาสร้างโบสถ์ พอวัดมีกำไรก็ปันผลกันเข้ากระเป๋าตัวเอง ขั้นตอนแรกเริ่มต้นด้วยการหาวัด เขาเริ่มหาในกรุงเทพก่อน แต่ก็ไม่รอดเพราะวัดใหญ่เกินไป กรรมการเยอะ พวกเขาจึงขยับออกไปแถวปริมณฑล แต่ก็ยังไม่รอดอยู่ดี เพราะวัดติดกันมากเกินไป คู่แข่งเยอะ สู้เจ้าเก่าไม่ไหวอีก พวกเขาจึงขยับออกมาอีกหน่อย เจอหลายวัดเลย แต่บางวัดก็เก่าเกินไป จะรีโนเวทก็หลายล้านอีก บางวัดหลวงพ่อรู้ทันพวกมารศาสนาพวกนี้อีก จนมาเจอวัดหนึ่งเข้าทุกเงื่อนไขพอดีเป๊ะ พระมีรูปเดียวคือเจ้าอาวาส ท่านก็มีอายุเยอะแล้ว พวกเด็กๆ จึงไปเสนอว่าจะเข้ามาช่วยกันบริหารวัดให้รุ่งเรือง คนจะได้เข้าวัดมาทำบุญเยอะๆ เป็นการให้คนเข้าถึงธรรมะกันมากขึ้น หลวงพ่อก็เห็นว่าเจตนาดีจึงตอบตกลงไป ทุกคนคิดว่าธุรกิจนี้มีจริงไหม หรือมีแค่ในหนัง